เลย เป่ายิงฉุบฉันชนะงั้นมาดูกันเลย มันคืออะไรนะ โอ้จูลี่ได้โค้ก แล้วนิกล่ะ นิกก็ได้โค้กเหมือนกัน ตอนนี้มาหาคำตอบกันว่าใครได้ของจริงกับช็อกโกแลต ฉันเริ่มกันนะ งั้นก็มาเปิดกัน โอ้ทำไมเปิดไม่ได้อะงั้นลองใช้ฟันดู โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ของฉันคือช็อกโกแลต เจ๋งอะฉันได้ช็อกโกแลตของนายก็ได้ของจริง หวังว่าของฉันจะได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน ไม่ ฉันได้ของจริงๆอะงั้นเปิดฝาแล้วก็ดื่ม โอ้จูลี่ฉันขอโทษ แค่ว่ามีแก๊สนะ มันแค่อยากออกมาทักทาย อะไรนะ ก็ได้ ช่างเถอะนิก ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไร มาดื่มของให้หมดดีกว่า ยังไงฉันก็ชอบมันมากๆอร่อยจัง ฮะจูลี่หน้าเธอเต็มไปด้วยช็อกโกแลต ทำไมกินได้สกปรกขนาดนี้ ได้ไง อะไรอะ ก็จริงที่ฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลต เพราะงั้นฉันจะกินให้หมด ฉันไม่อยากเสียช็อกโกแลตแสนวิเศษแม้แต่หยดเดียว
Oh.
แต่เอามาจากจมูกไม่ได้ งั้นใช้นิ้วก็ได้แล้วกัน อร่อยจัง ฉันดื่มช็อกโกแลตจนหมดแล้ว นิกทำไมนายมืดมนจังเลยคงอิจฉาฉันสินะที่ได้โค้กจากช็อกโกแลตนะ ขนาดขวดยังเป็นช็อกโกแลตเลย มันน่ากินสุดๆ ฉันสามารถกินช็อกโกแลตได้ตลอดชีวิต อร่อยจัง นายต้องการอะไรนิก นายดูน่ารักน่าสงสารนี่นะ นายต้องการช็อกโกแลตของฉันงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก อร่อยจัง รีบดื่มโคลาของนายได้แล้วล่ะ เอาก็ได้ ฉันจะดื่มเดี๋ยวนี้ มันเหลือแค่นิดเดียวเอง จูลี่เธออยากลองโค้กของฉันงั้นเหรอ ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วล่ะ มีอะไรอยู่ในนี้ด้วย
What?
อะไร มันคืออะไรเหรอมองไม่เห็นอะไรเลย ดูดีๆสิ โอ้นิกเธอทำอะไรลงไปเนี่ย ฮะเธอเชื่อสนิทเลย ฉันแกล้งเธอนะ หวังว่าเธอจะได้ลองโค้กของฉันแล้ว ตอนนี้ฉันดื่มที่เหลือ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ใส่เมนทอสลงไปในโคลาแล้วกัน นิกต้องชอบแน่ๆ นิกดูนั่นสิ เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็ต้องโดนแกล้งบ้าง เอาไม่เมื่อกี้ไม่มีอะไร เธอทำอะไรฉันเนี่ย เธอหลอกฉันเหรอ งั้นครั้งนี้ข้าจะเป็นคนแรก เปิดพร้อมกันเลยใช่ไหม เจ๋ง โอ้พริกสีแดงมันทั้งเผ็ดและก็ร้อนแรงมากโชคไม่ดีเลยสำหรับคนที่ได้ของจริงนะ มันดูเหมือนกันสุดๆ เหมือนของจริงด้วยเขาอยากลองเป็นคนแรกเหรอ แล้วเข้ารีบตัดสินใจแล้วเข้า อยากรู้จังเลยว่าใครจะได้นะ งั้นเธอเริ่มก่อนสินิก ก็ได้ มันดูน่ากลัวมากกัดคำเล็กๆดีกว่า โอ้ มันคือช็อกโกแลต ฉันโชคดีมาก เจ๋งไปเลย แต่งั้นฉันก็ได้ของจริงสิ ไม่เอาอ่ะ มันเผ็ดมาก นี่ก็เราเปลี่ยนกันได้ไหมให้ฉันกินพริกของนายแทนนะ นายมันตะกะจัง ฉันชอบพริกของฉัน มันอร่อยมากๆ ใช่ ถ้าพริกทั้งโลกเป็นแบบนี้ ฉันพร้อมกินพริกไปตลอดชีวิตเลย ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วจูลี่ เธออิจฉาฉันใช่ไหมล่ะ รีบกินเร็วเข้า ฉันไม่อยากกินเลยอะนิกเอาไปเลย ก็ได้ก็ได้ ฉันจะกินมัน ถึงแม้ฉันจะไม่อยากกินก็ตาม สงสารฉันเถอะ ต่อฉันต้องแสบร้อนตลอดไปแน่ แค่สัมผัสมันฉันก็กลัวแล้ว เฮ้ยอีกนานไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันจะจบเรื่องนี้เอง แบบนี้ค่อยดีขึ้น เร็วเข้ารีบกิน ฉันกำลังกินอยู่ไง ตอนนี้ฉันทำให้มันจบๆไปซะ และพิสูจน์ให้นายดูว่าฉันสามารถทำได้ทุกอย่าง เห็นไหม ฉันกินพริกหมดแล้ว แค่ในไม่กี่วิ มันก็ไม่แย่นะ เอาไม่นะ มันกำลังเกิดขึ้นแล้วอ่ะ โอ้ เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง ฉันจะเพิ่มซอสพริกตาบาสโกให้กับเธอ
Thank you.
มันต้องช่วยเธอได้แน่ๆขอบคุณ ฮะ มันคือซอสพริกนี่ พระเจ้า เผ็ดมากกว่าเดิมสินะ ฮะ เธอโดนหลอกอีกแล้ว จูลี่ อ๋อ ฉันอยู่ในอวกาศงั้นเหรอ เธอหายไปไหนอะเออช่างเถอะเดี๋ยวฉันรอเธออยู่ตรงนี้ เออ ฉันจะรอแล้ว การลงจอดไม่นุ่มนวลเลย แต่ฉันกลับมาแล้ว เอาล่ะ ครั้งนี้ใครจะเปิดก่อน จูลี่ผู้หญิงได้เริ่มก่อนนะ โอ้ว้าว เธอได้คินเดอร์เซอร์ไพรส์ มันคือไข่ช็อกโกแลต เจ๋งเลย แล้วนิกได้อะไร โอ้ เขาก็ได้ไข่ช็อกโกแลตเหมือนกัน แปลกจัง บางทีทั้งสองคนอาจได้ช็อกโกแลตเหมือนกันก็ได้นะ จูลี่รีบลองเร็วเข้า ไม่มีปัญหามันดูน่ากินมาก ก่อนอื่นเอาห่อให้หมดเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น ออกไปเลย โอ้ใกล้จะหมดแล้วโทษทีนะนิกลืมไปเลยว่านายอยู่ตรงนั้นนะ ตอนนี้ในหัวฉันมีแต่เรื่องไข่คินเดอร์เซอร์ไพรส์นะ งั้นตอนนี้เราก็มาลองกัน อร่อยจังเลย แถมข้างในยังมีขนมอยู่ด้วย สุดยอด ต้องรีบลองไข่อันต่อไปแล้ว แล้วข้างในมีอะไรกันนะ โอ้ว้าวในนี้ก็มีเยลลี่หมีอยู่ เจ๋งไปเลย ฉันชอบกินเยลลี่มากๆ แถมยังได้กินช็อกโกแลตด้วย แล้วในลูกนี้ล่ะ โอ้ มันคือช็อกโกแลตมอลทิเซอร์สุดยอด โอ้ ฉันจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้เลย อร่อยจัง ใครจะรู้มันจะอร่อยขนาดนี้ แม่จ๋า นิกนายทำให้ฉันกลัวทำไมเนี่ย รีบลองไข่ของนายดีกว่า แทนที่จะจ้องฉันนะ จริงด้วยฉันลืมไปเลยว่าฉันมีไข่เหมือนกันงั้นมันลองกันเลย เออ มันคือไข่ไก่จริงๆเอ้ยน่าขยะแขยงอะมีคนแกล้งฉันแน่ๆทำไมต้องใส่ในคินเดอร์ด้วยฉันไม่อยากกินแล้ว แต่ฉันต้องกินให้หมดอะ มันน่าขยะแขยงจริงๆฉันรู้สึกแย่เลวร้ายมาก ฮะส่วนฉันได้เพลิดเพลินกับช็อกโกแลตแสนอร่อยของฉันต่อ ขี่ลูกกวาดอีกแล้ว เจ๋งรับได้ด้วย นายอยากได้ช็อกโกแลตใช่ไหม แต่ฉันไม่ให้หรอก ฮะกินไข่ดิบต่อไปนะ ก็ได้ แต่ฉันนึกอะไรบางอย่างได้แล้ว ฉันจะเอาไข่ลูกหนึ่งไปวางที่จานของจูลี่ ฮะอีกลูกหนึ่ง เฮ้ย ทำไมฉันถึงได้ไข่ดิบเนี่ย นิกนายเป็นคนทำใช่ไหมพอกันทีเอาไปเลย แล้วตอนนี้ใครจะหัวเราะกันล่ะ ไม่มีทางฉันตัดสินใจแล้วว่าจะทำไข่ดาวสุดเจ๋ง ฉันมีพรสวรรค์ด้านการทำอาหารด้วย ตอนนี้เอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป จากนั้นตอกไข่ทั้งหมดลงในกระทะร้อนๆเยี่ยมมาก และเราจะได้ไข่ดาวที่อร่อยเลิศ แบบนี้ ฉันจะไม่แบ่งเธอสักคำ ออกไปเลยนะ ดูนะว่าฉันทำอะไรได้ มันกำลังจะมาแล้ว เฮ้ยเธอทำอะไรเนี่ยเธอทำลายสุดยอดที่ของฉันแล้วก็ไข่ดาวด้วย เฮ้ย ตอนนี้ฉันก็กินไม่ได้แล้วด้วย มาดูกันว่ามีอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอเปิดเลยเข้า นิกอยากเปิดเป็นคนแรก ว้าวมันคืออมยิ้มเยี่ยมไปเลยเอาไม่นะมีแมลงสาบอยู่ข้างใน นิกนายต้องกินมันนายไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธหรอกนะ
อะฮะ
ก็ได้ก็ได้จะลองดูแต่แค่นิดเดียว โอ้ย อมยิ้มอร่อยมากๆเลยฉันชอบอ่ะสุดยอดอยากกินให้หมดเลยคริสตี้เปิดได้แล้ว ไม่นะมันคือระเบิดเอาไปเอาไป เกิดอะไรขึ้นมันระเบิดอะ นิกฉันกลัว โอ้ มีอะไรอยู่ข้างในด้วย แต่จะออกมาได้ยังไงนิก อะไรนะอ๋อ ฉันต้องกด ก็ได้มาลองกัน มันได้ผล มีบางอย่างมาด้วยเจ๋งไปเลยมาลองกินกัน มันคือสเปรย์รสเปรี้ยวหวาน เจ๋งอะฉันชอบฉันจะกินมากกว่านี้โอ้ยเปรี้ยวจังเลย โอ้ย ขอฉันลองบ้างได้ไหม ไม่เหรอทำไมขี้งกจังเลย ช่างเถอะกินขนมของตัวเองก็ได้ โอ้ยอยากกินมากกว่านี้อะไร ไม่เหลือแล้วอะโหยของอร่อยหมดเลยตลอดเลย มันทำให้ฉันเศร้าหยุดหัวเราะได้แล้วนะฉันเพื่อนนายนะลืมไปหรือเปล่าเนี่ย นายไม่ควรหัวเราะฉันแบบนั้น ฉันต้องการขวดเปล่าแล้ว ไอศครีมอร่อยจังเลยฉันชอบมาทำคนเล็กๆกันเถอะ โอ้ไม่นะมันคือระเบิด ฮ่า แต่แปลกจังมันไม่ระเบิดอะทำไม อ๋อรู้แล้วมันแค่ของเล่น ทิ้งไปดีกว่ามาทำไอศครีมโคนต่อกันเลย สมน้ำหน้าอยู่ตะกละ เดี๋ยวก่อนนะฉันกินอมยิ้มหมดแล้วแล้วแมลงสาบอยู่ที่ไหนอะ เอ้ยมีแมลงสาบอยู่ในปากฉันไม่นะ อะไร มีแมลงสาบอยู่ไหล่ฉันเอามันออกไปนิกฉันเกลียดแมลง มาหาคำตอบกันว่าในครั้งนี้มีอะไรใต้ฝารีบเปิดเลยคริสตี้อยากเป็นคนแรก โอ้มันคือของเล่นที่มีลูกกวาดสกิทเทิลส์เจ๋งรีบลองเลยคริสตี้ โอ้สกิทเทิลส์สีฟ้าดูน่ากินมากๆอร่อยจริงๆด้วยแล้วนิกล่ะ เดี๋ยวเราจะได้รู้ รีบเปิดได้แล้วเร็วเข้า แต่ก่อนอื่นต้องรอจนกว่าคริสตี้จะกินขนมจากปากฉลามจนหมดก่อนนะ ใกล้หมดแล้ว อ๋ออันสุดท้ายแล้ว อร่อยจังเลยฉันชอบ ฉันก็อยากลองบ้าง เอาล่ะ โอ๊ยฉันถูกฉลามกัดด้วยโอ๊ยเจ็บจังเลยเอามันออกไปเอามันออกไป ดีมากเจ้าฉลามเก่งมากจับหัวขโมยได้ด้วย นิกเปิดฝาของนายสิอย่ามาขโมยขนมฉันนะ ก็ได้จะเปิดเดี๋ยวนี้ โอ๊ย มันคือบลูชีสเหม็นๆนะแย่ที่สุดเลยฉันเกลียดชีสแบบนี้ โอ้แต่ฉันไม่มีทางเลือกทำได้แค่ต้องกิน มากัดคำเล็กๆก็ได้ น่าขยะแขยงฉันไม่ชอบมันเลยสักนิด ฉันไม่อยากกินอีกแล้วอ่ะ โอ้ยอย่ามาบังคับฉันนะคริสตี้ แต่รู้ไหม ฉันนึกอะไรได้แล้วเฮ้อฉันสามารถกินมันได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่มีปัญหาด้วย แต่เธอได้รับผลที่ตามมานะคริสตี้ ผลที่ตามมาเหรอ เห็นไหม เอวน่าขยะแขยงอันนี้ ฮะแบบนี้แหละฮะ ฉันรู้สึกว่าฉันมีหมากฝรั่งอยู่ด้วยนะนี่ไงหมากฝรั่งรสมิ้นท์ ต้องเคี้ยวให้ลมหายใจมีกลิ่นหอมสดชื่นเหมือนถุงเท้าก่อน ทีนี้ก็ยังชั่วแน่ นิกต้องได้รับบทเรียน ฉันมีไอเดียแล้วแผนสุดเจ้าเล่ห์นิกฉันมาเพื่อกักตัวนาย เราได้รับแจ้งว่าบุคคลอันตรายที่หน้าเหมือนนายนะ ฮะสุดยอดฉันรู้แล้วว่าเขาต้องกลัว ได้เวลาค้นหาว่าอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอ มันคืออะไรนะแสดงให้เราดูได้แล้ว โอ้นิกได้เยลลี่ Juicy Drop สุดยอดมันต้องอร่อยมากแน่ๆในนี้มีเยลลี่และก็น้ำเชื่อมรสเปรี้ยวที่เราสามารถใช้จุ่มลงไปได้ แล้วข้าคริสตี้ต้องอิจฉาแน่ๆโอ้ไม่นะออกไปคริสตี้ฉันไม่แบ่งหรอกเปิดฝาของเธอได้แล้วฉันจะกินเยลลี่แสนอร่อยของฉัน จุ่มลงไปในน้ำเชื่อมกัน เปรี้ยวๆหวานๆโอ้เจ๋งอะ โอ้คริสตี้ต้องการอะไร งั้นมาดูกัน โอ้โหฉันได้มันฝรั่งทอดทาคิสสีน้ำเงินมันอร่อยมากๆฉันอยากลองแล้วล่ะ ทำไมถึงแกะไม่ออกอะเราเข้าสิ แย่จังเลยถุงเหนียวมากไปไม่ออกเลย โอ้ยเอาสำเร็จแล้วโอ้นิก ไม่นะมันเป็นของฉันอย่าฝันเลย
Nuh-uh.
ฉันจะกินคนเดียว มันเป็นของฉัน อร่อยมาก โอ้เผ็ดด้วยอะ แต่ฉันไม่อยากกินแล้วแต่ว่าฉันนึกแล้วเราจะแกล้งนิกยังไง ใช่แล้ว นี่นิกดูนั่นสิ เยี่ยมมากทีนี้เราก็สามารถมันฝรั่งทอดทาคิสไปเป็นกับเยลลี่ได้แล้ว มันดูเหมือนกันมาก จนดูไม่ออกเลยว่ามันถูกสลับนะ ฉันอยากเห็นจังเลยว่าเขาจะทำยังไงเมื่อกินมัน คริสตินไม่มีอะไรเลยนะ ช่างเถอะมากินเยลลี่ของฉันดีกว่า ฉันจะกินทั้งหมดทีเดียวไปเลย ดูนั่นสิคริสตี้ฉันกินทั้งหมดในครั้งเดียว ฮะมันต้องอร่อยมากแน่ๆโอ้ไม่นะทำไมยังได้ถึงเผ็ดขนาดนี้โอ้ยปากของฉันลุกเป็นไฟแล้ว อ๋อไม่นะนี่ไม่ตลกแล้วเราต้องดับไฟให้นิก ฉันมาช่วยนายแล้วเพื่อนเราแป๊บนึงนะเอาถังดับเพลิงมาด้วยแต่ว่าฉันใช้ไม่เป็นนะมันต้องกดตรงไหนเนี่ยใช่แล้วตรงนี้แหละ เฮ้ยดูเหมือนว่าฉันจะทำได้แล้วไม่ต้องขอบคุณหรอกนะฉันต้องกินเยลลี่หลังจากเรื่องเครียดๆนะ อ๋อนี่อ๋อ แบ่งกันได้ มาเปิดฝาพร้อมกันนะ โอ้แล้วมันคือเครื่องกดลูกกวาดหรือเปล่ากับมันฝรั่งเอ้ยดูแปลกๆงั้นมาเริ่มจากลูกกวาดกันเถอะนะเดี๋ยวเข้านิกกดออกมาเม็ดนึง มันต้องอร่อยมากแน่ๆเย้ ฉันอยากลองมากๆเจ๋งอะ แล้วตอนนี้ก็ตาคริสตี้มาลองมันฝรั่งกัน เธอคิดว่าไง เห็นแล้วว่าเธอไม่ชอบ ใช่แล้วมันฝรั่งดิบจะอร่อยได้ไงล่ะถ้าไม่ใช่เฟรนช์ฟรายนะเฟรนช์ฟรายเหรอจริงด้วย ฉันมีไอเดียดีๆแล้วมาหั่นมันฝรั่งให้เป็นชิ้นเหมือนเฟรนช์ฟรายกัน ฉันใกล้เสร็จแล้วนี่ถอยไปไกลนะ ดูนี่สิเฟรนช์ฟรายสีน้ำเงินแสนน่ารักที่ฉันทำออกมา หลังจากนั้นก็เอามันไปทอดให้สุก ใส่มันฝรั่งทอดลงไปในน้ำมันร้อนๆมันต้องอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ จากนั้นเราก็รอสักหน่อย และก็เรียบร้อย น่าจะสุกแล้วล่ะ ทีนี้ก็แค่เหลือต้องชิมเท่านั้น แล้วฉันก็มีไอเดียแล้วด้วย ฉันต้องเสิร์ฟเฟรนช์ฟรายในจานให้สวยงาม และเท่านี้มันก็สวยแล้วล่ะ นิกนายเป็นเพื่อนฉันก็จริงนะแต่ฉันไม่แบ่งหรอก มันฝรั่งไม่พอสำหรับฉันด้วยซ้ำแต่มันอร่อยเหลือเชื่อเลย โอ้ยโอเคฉันจะกินลูกกวาดของฉันก็ได้มันไม่เยอะมาก อร่อยจังเลย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันสามารถเป่าหมากฝรั่งได้ด้วยโอ้ไม่นะลูกโป่งแตก ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยหมากฝรั่งอะหยุดหัวเราะแล้วนะคริสตี้ไม่ตลกเลยนะกินหมากฝรั่งของนายไปเลย ฉันจะกินลูกกวาดของฉัน แต่ฉันหย่อนไม่ลงห่วงอะแล้วเข้า โอ้ยทำไมไม่สำเร็จเนี่ย เมื่อกี้ฉันยังลอยลงได้อยู่เลย ฉันต้องการขนมอะ แล้วเข้าฉันอยากกิน โอ้ไม่นะฉันทำขนมหกหมดเลย นายลองเฟรนช์ฟรายได้นะฉันจะท้ายแล้วกินเลย โอ้ขอบคุณนะ โอ้เย่ถึงเวลาของขนมชิ้นใหม่แล้วอะไรอยู่ใต้ฝานะ ว้าวมันคือหัวใจสีฟ้าไม่ธรรมดาแล้วนิกล่ะ โอ้ขนมเต็มถังเลยเยี่ยมมากแล้วคนแรกจะเป็นของคริสตี้ โอเคแต่ฉันไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไรอะกลิ่นก็น่ากินดีนะ แต่มันแย่มากรสชาติแปลกๆมันคืออะไรเนี่ยโอ้ยไม่จริงนะมันคือสบู่ ฝันร้ายชัดๆฉันกินสบู่ไปจริงๆอะ โอ้ไม่นะ ฉันจะเสกออกมาเป็นสบู่
Oh my god.
ส่วนฉันได้ลูกกวาดแสนอร่อยมาลองกันเลย อร่อยจังฉันชอบมากๆฉันอยากกินมากกว่านี้โอ้ ดีอะคริสตี้หยุดน้ำลายไหลได้แล้วนะฉันไม่แบ่งหรอก เดี๋ยวฉันแสดงก่อนเล็กๆให้เธอดูเฮ้ยเอาขนมของฉันมานะ โอ้ฉันมีไอเดียแล้วจะหั่นสบู่ให้เป็นเหมือนลูกกวาดแล้วเอาไปให้นิกกันเขาต้องกินมันแล้วดูไม่ออกด้วยซ้ำว่ามันคือสบู่นะ ฉันจะเอาสบู่ให้เขาแล้วก็เอาขนมจริงมาเอง มาดูกัน ดูน่ากินมากๆหวังว่านิกไม่สังเกตนะ โอ้ดีจังเลยสิ่งสำคัญคือต้องแกล้งทำเป็นว่ากินของไม่อร่อยอยู่นะ ได้เวลาของลูกกวาดชิ้นต่อไปเอ้ย เหลือแค่2 อันเองเหรอน่าเสียดายงั้นมากินกัน แต่ทำไมรสชาติเหมือนสบู่อะออกเป็นฟองสบู่ได้ยังไงอะ What? โอ้ไม่นะคริสตี้สลับสบู่กับขนมใช่ไหมเนี่ย ทำได้ไงกันมันคือลูกกวาดของฉันนะ อ๋อฉันมีไอเดียแล้วไม่ต้องห่วงนะนิก เดี๋ยวฉันแสดงให้นายดูแค่เราใช้เวลานิดหน่อย เอาขนมสบู่มาใส่ในแก้วน้ำแล้วก็ผสมให้เข้ากัน ตอนนี้เราก็สามารถเป่าฟองสบู่กันได้แล้ว ดูสิ
What?
แบบนี้ เห็นไหมฟองสบู่สวยๆเยอะเลยนายอยากลองไหมเอาสิอยากลองเจ๋งไปเลยว้าว ขอบคุณนะคริสตี้